สวัสดีครับ เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายดาวทองชาแนลครับ วันนี้พาดาวทองมาอยู่ป่าครับผม และเจ้าอ้วนนะครับ เลย
สู้ដល់ហ៎ สู้ដល់ហ៎ យ៉ា យ៉ា មកទៅដើមនោះ ទៅដើមធំ នោះ ត្រេះផ្លូវទៅនេះ
ផ្លូវ
សិលចង់ត្រាសិល រាឌីផាកនោះ
ดาวทองมาอยู่ป่านะครับ อย่าอ้วนใจ
อ้วนมา อ้วนมา อ้วน อ้วนมา มา
โอ้ย มา มา
โอ้ย ครับ นี่รอควาญติ๊กมัดช้างเสร็จก่อนนะครับผม ผมก็จะเอาออมทองไปมัดนะครับ เดินมา เดินมา ดาวทองก็มัดต้นเล็กนะครับผม ส่วนออมทองต้องหาต้นใหญ่ๆ นะครับ มัด เดี๋ยวควาญติ๊กมัดนะครับผม เบนมา บังกล้องเขาเบน
โอ้ย
อ้วนถอยอ้วน โอ้ย ถอย
ไม่ไปแน่นอนครับ ดาว
โอ้ย
ที
โอ้ย เดี๋ยวมอบหน้าที่ให้ควานติ๊กต่อนะครับผม ตื่นจอเต้หยุดข้ามตัวกระบาลแต่ข้างนอกพอเฮ้ย แต่ไปเดินตัวทะเลคนทะเลคุณเวีย มอบหน้าที่ให้ควานติ๊กต่อนะครับผม
สวัสดีครับ ครับเนี่ยวันนี้ก็ พามาอยู่ป่านะครับ เมื่อวานอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เอา ครับหญ้าก็มีครับบริเวณนี้นะครับฝั่งนี้หญ้ากำลังขึ้นนะครับ มา มีคนเข้ามาก่อนเราแล้วนะครับ ฝั่งนี้เรามาปิดถนนเลยนะครับ มา เดินตามครับ อย่ากลับด้วยนะครับ เอา จะเป็นยังไงนะครับ ในป่า เดี๋ยวก็กลับไปเอาหญ้ามาให้ด้วยนะครับ ว่าน้องไม่ค่อยจะรู้หากินนะครับ ถูต้นไม้นะครับ สุดโซ่ครับ ถึงริมทางพอดี ฮะ เอาแตรนี่ นี่แตร ก็วัดระยะนะครับ เดี๋ยวถึงจะอ้วนนะครับ เดี๋ยวเล่นกันนะครับ ครับ นู้นดำ ขอดอกข้างนอกติด ครับ นี้ก็เข้าป่ากันนะครับ ควาญเอกก็จับช้างด้วยจับกล้องก็ไม่ถนัดนะครับ ไม่มีลูกหานะครับ วันนี้ แอบดูพี่ดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียกมาฝั่งนี้นะครับ วัดระยะนะครับ โอ้ ต้นไม้เยอะครับ ไม่รู้จะพันหรือเปล่าครับวันนี้ มา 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 มาดาวมา มา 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 มาดาวมา มานี่มา ถอยเบนมา มา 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 เรียกไม่มานะครับ อยู่ในป่าครับ มาเลยมา มา เฮ้ มา
มา มา มา เออ มา มา หันมา เออ เออ เฮ้ มา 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 ช่วงนี้ก็อยู่ในป่ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่วัดป่าเจียงกันนะครับ ไม่รู้ว่ามีงานอะไรนะครับพรุ่งนี้ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ